ที่หายไปเนี่ยหายไปเพราะอะไรพี่ดังมีช่วงที่หายไปเลยอะจริงมันน้ำหนักที่หายไปเพราะน้ำหนักขึ้น
จริงจริงหายไปเพราะน้ำหนักขึ้น
จริงไหมครับพี่น้ำหนักอ้วนขึ้นยี่สิบกว่าโลไม่มีใครเจอพี่เลย
น่าจะจริงนะฮะ
เนาะ
อืมพี่ยังไม่อยากภาพนั้นพี่ก็ไม่อยากจำนะจริงๆแล้วอะ
ไม่มีรูปด้วยไม่มีใครมีรูปด้วย
ใช่ที่หายไปก็นั่งขุดหลุมให้ตัวเองอยู่
แอบเลยไม่อยากเจอใครเลยพี่
ไม่รู้ว่าจะเออใช่แล้วก็อยู่แบบอะไรละหมดอะไรแต่อยากเหมือนคนไม่มีไม่มีไม่มีจุดประสงค์แห่งการดำเนินชีวิตอะ
อ่า
คืออยู่ไปวันๆน่ะใช่ป่ะ
คือต้องบอกว่าพี่ดังสลิมมากนะครับ เอฟ ซี ครับผมมันน้ำหนักเจ็ดสิบพี่ดังน้ำหนักแค่ห้าสิบเท่าไหร่นะพี่
อันนี้ให้เจ็ด
ผอมมากอ่ะ
ใช่ใช่ฮะ
แล้วจากดูแลตัวเองดีๆเนี่ยทำไมขึ้นมาถึงเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเป็นไม่ได้ไงพี่ดัง
ก็เพราะว่าเราไม่เมื่อก่อนไม่เคยอ้วนเลยไม่เคยอ้วนมาก่อนในชีวิตเลยนะฮะ
อืม อืม
ชั่งประมาณปีนึงชั่งน้ำหนักทีนึงก็เท่าเดิมอ่ะ ก็เลยไม่เคยชั่งน้ำหนักแล้วก็แบบก็ปล่อยตัวเอง กินไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยกินโดยที่เราไม่ได้ระวังเลยอ่ะแบบไม่หิวแต่ก็กินอะไรเงี้ยกิน
จุกจิกกันแล้วก็กินหมด
เออกินหมดอ่ะแล้วก็แบบพอเริ่มอ้วนขึ้นก็ไม่มีคนกล้าทักอีกว่าอ้วน
อ่า ครับไม่กล้าทัก
ไม่กล้าทัก
คนที่บ้านแม่บงแม่บ้านกล้าทักไหม
ก็ไม่ทัก
หนูดังอ้วนขึ้นนะหนู
ไม่มีไม่มีใครไม่ไม่
คุณแม่ก็ไม่ทัก
ไม่ทักเพราะว่ากลัวว่าเราจะเสียเซลล์หรืออะไรอย่างเงี้ยมั้ง
อ่า
ก็ไม่ทักไปเรื่อยๆจนต้องทักตัวเองอ่ะคือเริ่มแบบใส่เสื้อไม่ได้
หรือกางเกงใส่ไม่ได้ อ่า
ใส่กางเกงไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเออแบบคับนิ้วแหวนใส่ไม่ได้เอาเรียกไงสิกูต้องตลกวอร์โดรบกูใหม่หมดเลยเหรอหรือยังไง
เออเออ
ก็เลยกลายเป็นคนที่แบบช่วงนั้นแต่ก็ถือว่าเป็นช่วงดีเพราะเรายังได้พักจากทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้เลยไง
ครับ
คือธรรมดาเราจะคิดเรื่องงานตลอดว่าเดี๋ยวจะต้องมีงานเพลงนี้นะไอเดียนี้มันต้องมานะช่วงนั้นมันไม่มีมันคือหมดมันคือแบบสู่แบบ
อืม อืม อ่าหมด passion เลยทุกอย่าง
สู่พื้นดินเลย